พระเจ้าสนับสนุนการให้สินบนใช่หรือไม่ เพราะว่ามีข้อพระคัมภีร์บางข้อดูเหมือนจะพูดถึงประโยชน์ของการให้สินบน เช่นในสุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบหก บอกว่าของกำนัลของใครย่อมเปิดทางให้คนนั้นและนำเขามาถึงคนใหญ่โต แล้วก็มีข้อหนึ่งในสุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ แปด บอกว่าสินบนเหมือนแก้ววิเศษในสายตาของผู้ให้ เขาจะหันไปทางไหนก็เจริญรุ่งเรืองทางนั้น อธิบายสุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบหก สักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ คำว่าของกำนัลในบทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบหก เนี่ยมันเป็นของขวัญก็ได้หรือเป็นสินบนก็ได้นะครับถ้าคำนี้ในภาษาฮิบรูใช้คำว่ามัททาน ซึ่งไม่เหมือนกับในบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ แปด อันนั้นใช้คำว่าซาชาร์ตซาชาร์ตเนี่ยเป็นสินบนนะมันพอพูดอย่างนั้นเป็นมันถึงสินบน แต่ว่าไอ้ของกำนัลในสุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบหก เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับบริบทว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี อย่างเช่นในปฐมกาลบทที่ สี่สิบสาม ยาโคบก็บอกลูกชายบอกว่าโอโอนี่ตอนไปหาโยเซฟ ซึ่งเขายังไม่รู้ว่าเป็นโยเซฟไปหาเจ้านายเนี่ยให้เอาผลไม้อย่างดีผลิตผลอย่างดีพิมเสนน้ำผึ้งเอาอะไรต่างๆเอาม่อนอะไรไปฝากท่านด้วยนะเป็นให้ของกำนัลแก่ท่าน อันนี้เป็นคือเป็นของฝากเป็นศัพท์คำเดียวกันนะครับก็อธิบายก่อนก่อนที่จะเพิ่มเติมก็คือว่าอ๋อคำว่าของกำนัลในสุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบหกเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับใช้ในทางที่ดีหรือว่าเป็นทางที่ไม่ดีก็ได้ แต่ส่วนในบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ แปด อันนั้นคำว่าสินบนนั้นเป็นคำที่ใช้ในทางที่ไม่ดี ดังนั้นการให้ของเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการให้ หากเป็นสินบนสินบนจะถูกใช้เพื่อบิดเบือนความยุติธรรม ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้คำว่าสินบนที่แปลว่าสินบนนะภาษาฮิบรูที่แปลว่าสินบน แต่บางทีก็ใช้คำว่าของกำนัลได้ในความหมายเดียวกัน แต่สรุปว่าไอ้ที่มันเอามาใช้เนี่ยเพื่อจะบิดเบือนความยุติธรรม ซึ่งในหลายตอนก็พูดแบบนี้นะครับพูดทำนองเดียวกันเลย บอกว่าในสุภาษิตบทที่ สิบเก้า ข้อที่ หก บอกว่าคนมากมายประจบเจ้านาย และทุกคนก็เป็นมิตรกับผู้ที่ให้ของกำนัลสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สิบสี่ บอกว่าของกำนัลซึ่งให้ในที่ลับลับตาย่อมขจัดโทสะและสินบนลับๆก็กำจัดความโกรธเกรี้ยวได้ ในหลายข้อในพระธรรมสุภาษิตพูดถึงสินบนหรือว่าการให้ของกำนัลต่างๆ แล้วดูเหมือนเออพูดเสร็จปุ๊บก็พูดประโยชน์แล้วก็ผลที่ได้รับของมัน หรือพูดถึงอิทธิพลของมัน เอ๊ะแล้วพระคัมภีร์สุภาษิตสนับสนุนให้เราให้สินบนใช่หรือไม่ใช่คำตอบคือไม่ใช่ สุภาษิตในข้อเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการสนับสนุนการให้สินบน เป็นเพียงแค่การยอมรับของอิทธิพลของเงิน หรือว่าสินบนที่มีต่อสังคม แต่ว่าในการตีความหมายทางการทำความเข้าใจพระคัมภีร์ข้อต่างๆเหล่านี้เราต้องดูบริบทรวม มันจะมีบริบทระยะใกล้ก็คือบริบทของพระคัมภีร์ข้อติดๆกัน แล้วก็มีบริบทระยะไกลคือบริบทของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ว่าเอ๊ะพระคัมภีร์ทั้งเล่มพูดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนั้น ในพระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ยพระเจ้าพูดชัดเจนมีท่าทีชัดเจนต่อเรื่องสินบนที่ไม่ใช่เป็นของฝากเหมือนกับที่ ยาโคบเอาไปฝากเจ้านายแห่งอียิปต์นะแต่ว่าเอาไปเพื่อบิดเบือนความยุติธรรมเนี่ยพระคัมภีร์บอกไว้อย่างชัดเจนเลยในอพยพบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเอ็ดตอนที่โมเสสจะเลือกคนที่จะมาดูแลเป็นนายสิบนายห้าสิบนายร้อยนายพันเนี่ยที่จะคอยแบ่งงานโมเสสเนี่ยคุณสมบัติก็คือว่าต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ยำเกรงพระเจ้าและเกียรติสินบนนะดูเหมือนชัดเจนว่าอ๋อพระคัมภีร์เนี่ยไม่สนับสนุนให้มีการให้สินบนนั้นยิ่งไปกว่านั้นในอพยพบทที่ยี่สิบสามข้อที่แปดบอกอย่างชัดเจนบอกว่าห้ามรับสินบนเพราะว่าสินบนทำให้คนตาดีกับตาบอดไปและทำให้คดีของคนชอบธรรมพลิกผันก็คือการให้สินบนหรือรับสินบนเพื่อบิดเบือนความยุติธรรมเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบหกข้อที่สิบเก้าบอกว่าห้ามรับสินบนเพราะว่าสินบนทำให้ตาของคนมีปัญญามืดบอดไปและกับคดีของคนชอบธรรมเสียอพยพบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อยี่สิบห้าบอกว่าผู้ที่รับสินบนให้ฆ่าคนที่ไม่ได้ทำผิดจะถูกแช่งสาปแล้วก็สุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สี่บอกว่ากษัตริย์ทรงทำให้บ้านเมืองเป็นปึกแผ่นด้วยความยุติธรรมแต่คนที่รับสินบนทำให้มันย่อยยับสรุปว่าเมื่อเราดูพระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ยพระคัมภีร์พูดในแง่ลบเนกาทีฟต่อสินบนแล้วก็ไม่สนับสนุนให้รับสินบนทีนี้พอมาอ่านเจอในพระธรรมสุภาษิตบางข้อเหล่านี้ที่บอกว่าโอ้สินบนแล้วมันเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นนะอันนี้เนี่ยเป็นการสะท้อนว่านี่คือความจริงของชีวิตนี่คืออิทธิพลของความชั่วร้ายหรือของสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ถูกต้องมันส่งอิทธิพลต่อสังคมได้ทีเดียวนะได้มากทีเดียวนะดังนั้นมันเป็นแค่การสะท้อนให้เรียนรู้ว่าอ๋อนี่เป็นบทเรียนความจริงของชีวิตไม่ได้หมายถึงว่าจงไปทำตามนั้นเหมือนกับในเรื่องหลายเรื่องในพระคัมภีร์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้บอกให้เราไปทำตามนั้นอย่างเช่นโลดเนี่ยไปนอนกับลูกสาวลูกสาวไปนอนกับพ่อใช่ไหมแล้วก็มีลูกก็เลยมีเชื้อสายสืบต่อมาจนทุกวันนี้ก็สะท้อนว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ไม่ได้เหมือนไม่ได้สนับสนุนว่าให้เราไปทำทีนี้เราจะแยกแยะได้ไงว่าตกลงบอกให้ทำหรือไม่ได้ให้ไปทำกันแน่ก็คือว่าเราต้องดูภาพรวมในพระคัมภีร์ใหญ่ๆว่าเอ๊ะพระคัมภีร์โดยภาพรวมเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ได้อย่างไรว่าอย่างไรซึ่งเรื่องนี้ไม่ต้องลำบากใจไม่ต้องตกใจไปว่ามันจะยากไม่ยากเลยโดยสามัญสำนึกเนี่ยแล้วโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในจิตใจเนี่ยเราอ่านปุ๊บเนี่ยเราลึกๆในใจเนี่ยถ้าให้แยกว่าควรทำหรือไม่ควรทำเนี่ยมันจะรู้ในใจเลยนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสอนในใจว่าควรทำหรือไม่ควรทำแต่เรางงได้เอ๊ะไม่ควรทำแต่ทำไมบอกแล้วมันดูดีจังเลยหรือว่าเราควรจะทำอันนี้อย่างที่คุณสุพจน์สังเกตก็เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีสรุปว่าพระคัมภีร์ไม่สนับสนุนการให้หรือรับสินบนเพื่อบิดเบือนความถูกต้องหรือว่าเพื่อทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรมหรือไม่เหมาะสมไม่ทำตามกติกาขณะเดียวกันพระคัมภีร์มีการพูดถึงอิทธิพลของสินบนว่าเนี่ยเมื่อมีการให้เกิดขึ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ได้สนับสนุนให้ทำตามนั้นครับ